ไหน <laughs> เฮ้ยใครจะเอาอ่ะ อุ้ยไม่อยากขายให้ เป็นคนมาอีกลูกแพรวาหนึ่งมาอีกลูก แพรวาสีแดงลายใหญ่นะคะ ไปหาที่ไหนเมื่อไรดอกเขาขายอยู่แล้วนี่15,000ไป15,000 17,000 18,000ไปหาอยู่ใส่เมื่อไรดอกนี่พาแพรวานี่ พื้นใหญ่เนี่ยสิขายเท่าไหร่สิเอาเท่าไหร่ว่ามา เนี่ย อ่ะคอนเฟกต์จริงๆนะคะ จะเอารายได้เนี่ยไปบริจาคน้ำท่วมอามานี่เอา นั่น
โอเคปักหมุดแล้ว ปักหมุดแล้วค่ะ อันนี้อีกผืนหนึ่ง
ราคาได้ทั้งหมดช่วยเหลือน้ำท่วมใช่ใช่วันนี้รับไปขายเท่าไหร่ดีวะ มันมีลายอันนี้ด้วยนะ หงไอ้นกยูงปะ พี่ไม่ได้รีดเฉยๆ พี่ว่าได้รีดเฉยๆมันผืนใหญ่แห้งเลยนี่ ขายเท่าไหร่ดีวะ หนาอยู่นะ เท่าไหร่ดีวะ
หนูไม่รู้แล้ว
หนูไม่รู้แม่ซื้อมาเท่าไหร่
เออแม่ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมาเป็นหมื่นอยู่ลูก15,000หรือประมาณ17,000ซื้อมา7,000
โอ้ย
โอ้ถูกมาก
เอาสิ เอาเงินไปทำบุญมาสิ
มาสิ
7,000 บาทเริ่ม
ค่ะ เริ่มค่ะ 7,000 ค่ะ
ใครเอาไปก่อนก็เอาไป มันผืนใหญ่อ่ะ
ผืนใหญ่มากผืนใหญ่จริงๆรับ7,000
ถูกมากวันนี้เอาไปเลย
ไอ้บาสปวดหลังรับจริงไหมคะ7,000
ทักมาเลยเขารับแล้วเขารับแล้วเอาไปเลยลูกเอาไปเลย ผู้ใดมาเสียดายใครไม่มาเสียดายมากพลาดมาก
แคปแล้วคนหนึ่ง
เอาไปเลยลูกหาที่ไหนไม่ได้แล้ว
ถูกมาก
ขนลุก แล้วเอาไปทำบุญขนลุกแห้งนี่ขนลุกแล้วเห็นมั้นี่ขนลุกแล้วนี่ มึงรู้ขนลุกแล้ว เอาไปเลยลูกเอาไปเลย
แคปแล้วเนาะ
จบ
นี่แคปไปเลย
มีคนเอายัง
มีคนเอาแล้วคน
เห็นไหมคนที่เขารู้เขาจะไม่พูดเขาจะเอาเลย
รับครับไอ้บาสปวดหลังนะคะ แคปแล้วนะคะ เด้งมาหลังบ้านได้เลย
มีอีกเอาอีกไหม พื้นที่เพิ่งใส่ลงคลิปด้วยซ้ำ ราคา ตัดขาตัวเองช่างมันค่ะไม่เป็นไร แบบนี้เวลาคนเดือดร้อนเราช่วยเขาไปพอ มองเอามาอีก
อันนี้อีกผืนหนึ่งนะ
อยากได้อะไรอีกว่ามาอ่ะผืนนี้ไปเลยค่ะ อีกผืนหนึ่ง ผืนใหญ่เหมือนกัน เดี๋ยวพี่รีบเดี๋ยวน้องเอาไปซักเองนะพี่ไม่รู้วิธีซักแต่พี่สะสมไว้ ฟังนะ หวานคือกันพื้นนี่ ก็ราคานี้ไม่มีอีกแล้ว ตัดชุดได้ผืนใหญ่เวอร์พี่อ้วนขนาดนี้ดูสิ ดูสิ แล้วผืนยาวเวอร์ มา
ผืนไหนนะผืนไหน ผืนนี้ใช่ไหมที่เขา
อ่ะหนูมาจับให้พี่สิอ่ะจับด้านข้างโชว์ อ่ะคอนเซ็ปต์สิ ไม่จับไปด้านหน้าถูกไหม เอาไปเลย บอมี่อีกแล้วเท่าไหร่ดีวะ5,000เริ่ม
5,000ถูกมาก
เอาไป ทำบุญไม่ต้องห่วงแหน
คุณได้บัตรบอกว่า
5,000เลิศที่สุดในปัตตภี บุญใหญ่ที่สุดในปัตตภี กุส่วน
รับ
บุญใหญ่ไฟสูงเลิศสาธุ
5,000คุณณัฐชัย confirm ไหมคะ
คุณอนุไทย confirm โอเคจบ
แคปแล้วนะคะ
มา
ส่วนไหน
ผืนนี้คุณณัฐชัย
ตอนนี้หาสองผืนยังไม่เจออีกสองผืนหนึ่งที่แบบมีอ่ะมันจะเป็นสีเทากับสีม่วงหายังไม่เจอ
อันนี้ก็ไปแล้วใช่ไหม7,000
ใช่ อันนี้ของคุณบาส7,000
อุ้ยเสียดายเทสุอุ้ยยังมาผืนมีพอ สละอีกแล้วหรอ
เด้งมาหลังบ้านเลยนะคะแคปไว้แล้ว
สละอีกแล้วหรอลูกแม่เจ็บ แม่เจ็บผืนนี้นะคะ แม่เจ็บลูก เอาไว้ใส่ในแม่เอ้ยสั่งท่อหลายอยู่ค่ะมิตรไล่สวยๆแต่ผืนนี้คือขอเก็บไว้ได้ไหม เก็บไว้ดีบอผืนนี้
เก็บไว้ดีไหมหรือใครจะช่วยใครจะสู้
ผืนนี้คือเลิศนะ เมื่อกี้คือเอาไปแล้วสองผืนโอ้ยเสียดายจัง
เขาถามว่าแม่รับ
เอามาโชว์ลูกเอามาโชว์ก่อนเอามาโชว์ผู้ใดบ่ท่านกับบ่ท่านบารมีเฮาสร้างมันออกเอามาโชว์ลูกเอามาโชว์
เขาถามว่าผืนเขียวขอ 4,900 ได้ไหม
โชว์นะครับ
ผืนเขียวโอ้ยเสียดายแค่ซื้อเป็นหมื่นอยู่เด้อแต่ว่าไปทำบุญบ่เป็นอย่างสร้างมัน4,900รับไปเลยค่ะ มาได้20,000ไปเอาไปบริจาคสัก20,000นี่ ได้ยัง
ใครรับคะเม้มมาหน่อยพร้อมแคป
ใครรับคะ
รับ 4,900 แคปแล้วนะคะ
จบ
คุณบาสได้นะคะให้บาสปวดหลังได้
สลับแพรวามากทุกคนขนลุกขนพองอนุโมทนาบุญด้วยกับทุกคนนะที่เอฟไปมันหาว่าอะไรแล้วมันหาที่ไหนไม่ได้แล้วทุกคนวันนี้พี่สละออกมาเพื่อที่จะเอาไปสมทบทุนน้ำท่วมขอบคุณทุกคนมากพี่ไม่ได้ห่วงแหนดอกขอให้ทุกคนได้บุญถือว่าอย่าพูดถึงเรื่อง อย่าพูดถึงเรื่องอันนี้กันเลยเนาะอย่าพูดถึงเรื่องละนั้นนี่นู่นเนาะเขาบอกถึงเรื่องบุญวันนี้เรารับบุญด้วยกันทุกคนขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเริ่มมาอีกมีอะไรอีก
อย่าลืมคอนเฟกชันนี้จริงนะคะ กดตะกร้าได้เลย
โอ๊ยกูเสียดายกูเสียดายกูอยากจะกิน
ในโลกนี้หามาได้แล้วถูกป่านนี้
มีอุ้ย
อุ้ยชุดนี้สวยมาก
เดี๋ยวนะ ชุดนี้เป็นชุดผ้าคามตัดแล้วแตงโมแซบเวอร์ใส่แล้วแต่ตอนนี้ใส่ไม่ได้อ้วนขึ้น สาวอวบคนไหนอยากจะรับไหมเป็นราตรียาวน้องๆหวานมากๆสาวอวบสาวผอมได้หมดไปเอาเข้าเองมันจะเป็นหางปลา ไล่นี่ก็หายากเด้อค่ะผักข้ามเด้อค่ะสิบอกเด้อค่ะ
ฟ้าชุดนี้สวยมาก
ชุดใหญ่แต่ว่าคือสวยเป็นแบบเป็น feel ไปปักได้ทุกคนปักได้ราตรียาวดูสิ
อกเอวเท่าไหร่คะ
อกน่าจะ อกประมาณ47อยู่นะ เอวก็ประมาณ38อยู่ ช่วงเอว ได้เอาออกได้ทุกคนดูสิ
สะโพกเหรอคะ
พี่ห่วงแหนอยู่ ชุดนี้เอาไป
ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดเนาะ
ไม่
2,000 พอค่ะ
2,000รู้ถูกมาก
ค่าตัดก็ 7-8 พันแล้วหนู
สวย
สวยมาก สวยมาก
2,000 พอจบ เพราะว่าค่าตัด 7,500 ไม่รวมค่าผ้า 2,000 พอจบ เอาไปตัด ชุดสีเขียวโอ้
ชุดสีเขียวตัวนี้
ยสูพี่เพิ่งใส่ไปไหว้พระสังฆราชมาดูสิ ยกลำพูนน่ะ ห่วงอยู่นะ
เสื้อที่ใส่ปล่อยออกมา
สู่กูห่อห่วงอยู่นะ
มีชุดหญิงแท้ไหมคะ
มิกฟังนะคืออะไร มิกฟังนะวันนี้กลัวผ้าไหมออกมา มีแต่ผ้าที่กูห่วงมิกมีแต่ผ้าที่กูห่วงแหนกูเอาออกมาให้ทุกคนเอฟแล้วกูขายราคาคือฉ่ำมากแล้วรายได้วันนี้กูจะเอาเงินไปบริจาคให้กับภาคใต้น้ำท่วม ซึ่งลำบากมากๆมิกวันนี้กูทำแล้วกูเอาผ้าไหมที่กูมีเยอะๆอ่ะกูเอาออกมาวันนี้ทยอยเอาออกมา
เขาอยากได้เสื้อที่ใส่อยู่เยอะมากเลย แต่เสื้อที่ใส่อยู่สวยจริง
อ่ะไปที่ผ้าไหมต่อ พี่ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ตัดไม่ได้ใส่แล้ว ว่าจะเอาไปตัดใส่ไม่เป็นไรซื้อใหม่ได้ พูดซีว่าใส่ไม่ได้ ไม่ใช่มิกูใส่ได้ ยกลำพูนมีใครจะเอาไหม แต่พี่ซื้อมาเยอะอยู่นะทุกคน20,000 กว่าอยู่นะ อันนี้ว่าจะเอาไปตัด อันนี้ว่าจะเอาไปตัดใส่เอง แต่ในเมื่อมันเกิดเหตุอย่างนี้แล้ววันนี้สวยมาก 3,000 พอ มีผ้าพื้นด้วย ไปหาใส่ไม่ได้หรอแม่เอ้ยมีเพชรมีอย่างมึงรู้ล่ะ ไปหาใส่ไม่ได้หรอแม่เอ้ย ผ่าตัดสุดนี่อบมาแล้วเรียบร้อย
วันนี้สวยมาก
เอาสิมึงเอาสิ
สีปีกแมง
มึงมาสิ
เอาแม่จะส่งไหม
แมลงทับมาสิ เอาไหม มาสิเอาสิผ้าพื้นมีเอามาสิ
สะใภ้เดนมาร์กรับ
หรออุ้ยสะพายเดนมาร์กรับติอุ้ยเสียดายเธอ
แคปเลยเด้อ
ว่ามันคนสิว่าเอาแม่
แม่บอกราคาไปหรือยัง
เอาอีหลีสิแม่
สาธุบุญนะจ้าสาธุบุญนะพี่น้องปองป่ายขอทุกคนได้บุญได้กุศลด้วยกันนะน้องนะ
ราคาบอกยัง แม่บอกพาราไปหรือยัง
มา อะไรนะ
พาราเท่าไหร่นะแม่ เท่าไหร่คะ ตอนนี้
3,000
3,000
เออ
3,000ไม่มีที่ไหนแล้วลูก
ที่ไหน
หนูจะขี่รถไปซื้อหนูเขาได้แพงกว่านี้แน่นอน ความอลังการ ความอลังการ
กลับไปเป็น
ความวิบวับแวววาว
พร้อมกันสองอัน
อ๋อข้างล่างโอ้ย
ใช่ข้างล่างด้วย
กูอยากจะให้ได้ว่าสู่กูจะได้
จะใช้ A5 ไง เอาเหรอ
พร้อมกัน
แม่เป็นแบบ เอาแดง
อันนี้มีใครสนใจไหม อันนี้เอาไว้ทำการแสดงเถอะ มาอีกเอามาอีกลูก อ่ะ ได้20,000หรือยัง รวมดูสิ วันนี้พี่จะบริจาค20,000ได้หรือยัง รวมราคามาลูกมา <laughs> เสียหาย
แม่พูดคอนเฟกต์จริงๆด้วย
โอเคคอนเฟกต์ชนีจริงนะคะก็มีกดตะกร้าได้เลยเนาะอันนี้โชว์ไปก่อนเดี๋ยวมันโดนล็อกบุ๊กเนาะเดี๋ยวมันจะถึงบอกอ่ะเริ่มคอนเฟกต์ชนีจริงนะคะสามารถได้เลยค่ะวันนี้กดตะกร้าได้เลยแซ่บ คอยเสียหายพี่น้อง มีใครจะเอาไหม อุตส่าห์ไปเมืองไห่ได้นี่ไปซื้อมาจากบ้านเขาท่อ ไปซื้อมาจากหมู่บ้านที่เขาทอนะแหม
3,000
โอ้ยดนตรีนี่ก็ไม่ต้องระทึกใจแป๊บนึงแล้ว
ใกล้แล้วค่ะแม่ได้เท่านี้แล้วตอนนี้
เท่าไหร่19,000แล้วเหรอโอเคอ่ะได้20,000แล้วไม่ คอยเสียหายพี่น้อง ทุกคนพี่จะร้องไห้ไม่เสียดายผ้าพี่แต่ไม่เป็นไรทำบุญไปทำไปเถอะ ตายไปกับว่าได้เฮ็ดหรอกวะบุญน่ะ เฮ็ดแม่มันโหลด ฟัง อ่ะให้ดูลาย อันนี้อบแล้ว มีเพชรด้วย หยอดเพชร ให้ฉันได้บุญหลายๆหน่อยเด้อแม่โอ้ยเกิดมาซาอีก
อย่าลืมคอนเฟกต์ฉันจริงๆนะคะ
อ่ะผืนนี้นะคะมีผ้าพื้นด้วยทุกคน มีผ้าพื้นด้วย
จักบาทแม
อันนี้ผ้าพื้น
่
สากแม่มันถอดเสื้อเอาไหมก็ได้ว่า
ไม่ได้ ติดต่อมาที่หลังบ้านช่องนี้เลยค่ะ
โอเค
แม่หายแล้ว
มาเริ่ม อ่ะสีนี้มีผ้าพื้นด้วยนะคะ เห็นป่ะนี่3,000 พอค่ะ ผ้าตัดชุดด้วย
แสดงว่าพี่สะใภ้เดนมาร์กจะต้องส่งไปต่างประเทศปะ
หรอ ก็ต้องลองคุยหลังบ้าน
พี่ฮินาตะรับ3,000เอา
ใครนะ
ครบยัง ครบ20,000หรือว่าบริจาคไปเลย30,000เอาไง แม่พร้อมสละ
แคปแล้วเนาะ
มา
แคปแล้วเนาะ
ผืนนี้ก็รักเหมือนกันยกลำพูน
พี่ฮินาตะใช่ไหมได้พี่ฮินาตะโอเค
น้องๆมีงบกันไหมเอาเสื้อมาสิลูก
เสื้อตัวไหน
ยกลำพูนลายใหญ่ ดูดอกสิอ่ะ
พี่ฮินาตะทักมาหลังบ้านเลยนะคะ
นะ ใส่ไปทำบุญได้ราชสำนักได้ ซื้อมาแพงอยู่ เอาไป 4,000 บาทพอ หาไม่ได้แล้ว หาไม่ได้แล้วน้องๆค่าตรงค่าตัดหาไม่ได้น้องไปซ่อมแซมเอานะ 4,000 บาทผืนนี้พี่ซื้อมาประมาณเกือบ 20,000 ไม่รวมค่าตัด 4,000 บาทพอไปเอาเข้าเอา อกน่าจะประมาณสัก45ตอนนั้นนะอก45เอวก็น่าจะประมาณ38 ถึง 40น้องๆเอาไปเลย เอาไปใส่ราชสำนักได้อันนี้มันรีดเรียบไปหน่อยเอาไปรีดให้มันกลมๆนะมันถึงจะถูกต้อง จริงๆเราต้องกลมไม่เป็นไรพี่ไม่ห่วงวันนี้ คือ ไม่เป็นไรเราร่วมทำบุญกันช่างมัน เสียดายอยู่แต่ก็ ทำไงได้เราไม่ใส่แล้ว เราเก็บไว้เฉยๆ เอาชุดอะไรมาอีกวะ มีใครอยากได้เสื้อแพรวาไหม เป็นชุดแพรวาเป็นแบบนี้แหละแขนกระบอกกับผ้าถุงสีแดง เก็บไว้นานเหมือนกัน
แม่มีคนขอดูชุดเดท2,000
แต่ชุดนี้
อ๋อชุดเดรส2,000หรอนี่
เดท 2,000
สวยมาก
คนอยากได้เยอะมาก
หรอ นี่ชุดเดรส2,000 นี่
ชุดเดท 2,000
ไม่รวมค่าตัดเป็นผ้าครามหายากด้วยนะลายเนี้ย เป็นลาตียาวน้องๆดูสิ ยาวมากของจริงยาวมากในกล้องอาจจะดูไม่ชัด 2,000 บาทพอเอาไปใส่ ว่าเป็นอย่าง
ทักหลังบ้านมา TikTok ก็ได้ค่ะ
พอหรือยัง 30,000 หรือยัง มีคนอยากดูเดท2,000แล้วก็มีคนอยากเอฟชุดทักมาหลังบ้านได้นะทุกคน
ใช่ทักมาขอดูหลังบ้านได้
ไม่เป็นไรเอาไปบริจาคเดี๋ยวพี่จะหามาอีก อุ้ยมีอีกไหมคะ อ๋อลายนี้
นี่ราคายัง เนาะ
แป๊บนึงกินน้ำก่อน ลายนี้หายากอยู่